คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ตัวละครธาตุน้ำที่คุณเล่นอยู่นั้นทำอะไรไม่ได้เลย แปะธาตุน้ำก็ไม่ได้ damage ก็ไม่ดี จะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนมาเล่นเป็นตัวละครธาตุน้ำคุณภาพ ที่ยังสามารถ heal ได้แบบแรงๆและแปะธาตุน้ำได้แบบหนึบๆ ขอแนะนำเป็นเทพเจ้าธาตุน้ำอย่าง Furina นั่นเอง สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ในวันนี้ก็เป็น patch 4.7 ครึ่งหลังใช่ไหมครึ่งหลังเดี๋ยวดูก่อนดีกว่านะว่ามีตู้ของ ใครเข้ามาบ้างนะครับมีเป็น โนเอลยังไม่ได้สุ่มนะครับแล้วก็มีเป็นซิชวินนะครับเป็นนอนสาย support ธาตุน้ำนะครับแล้วก็จะมีเป็นธาตุน้ำอีกตัวเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น Furina นั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นธนูประจำตัวของซิชวินแล้วก็จะมีเป็นดาบประจำตัวของ Furina ด้วยนะครับ เข้าเรื่องดีกว่านะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของ Furina กันดีกว่านะครับผมได้มี Furina อยู่ประมาณหลายเดือนแล้วนะครับก็รู้สึกว่าผ่านเวลาการเล่นมันมาค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์จากผู้ใช้จริงกันดีกว่านะครับผมว่า Furina เนี่ยมันคุ้มค่าเนี่ยมันจะสุ่มไหมสุ่มมันแล้วจะเล่นออกหรือเปล่าแล้วมันเล่นยากปั้นยากอะไรขนาดไหนหรือเปล่านะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นซิชวิน Furina หรือว่าอาวุธประจำตัวของ2ตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องมีเพชรในการเอามาสุ่มใช่ไหมซึ่งถ้าใครยังไม่มีเพชรเนี่ยขอแนะนำเป็น Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมเกม Genshin Impact ถูกๆคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนไปเลยพร้อมให้บริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมกันอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงไปเลยเติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ และตอนนี้ Richman Shop ก็ยังมี Lucky Coin Comeback Season 2 หลังจากเติมเกมเสร็จนำไปลุ้นของรางวัลในเว็บตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมปี 67 เลย และเพียง add ไลน์ไปลงทะเบียนต่อก็ลุ้น Poco X6 Pro ได้อีกต่อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมทักไลน์ไปสอบถามแอดมิน @richmanshop ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับผมก่อนที่เราจะรับชมกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เรามาดูคร่าวๆของ Furina นะผม Furina ก็เป็นตัวละครธาตุน้ำ5ดาวนะครับผมใช้อาวุธเป็นดาบสั้นนั่นเองซึ่งสังเกตผมด้านหลังของ Furina เนี่ยนะผมเมื่อเรากดชาร์จโจมตีครั้งเนี่ย Furina ก็สามารถเปลี่ยนผมตัวเองให้เป็นสลับผมสั้นผมยาวได้นะครับซึ่งผมสั้นผมยาวของ Furina สมมติว่าผมอยู่ในร่าง Furina ผมยาวแบบนี้เนี่ยแล้วกด skill หลักขึ้นมาเนี่ยนะครับผม skill หลักก็จะเป็นการปักเสา heal ให้ผมเลยนะครับแล้วถ้าผมกดชาร์จโจมตีเนี่ยผมก็สามารถเปลี่ยน skill หลักของผมให้กลายเป็นซีฟู้ด3ตัวนี้ในการทำ damage ธาตุน้ำได้นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่สลับได้นะผมไม่ว่าจะเป็นตัวละคร heal หรือว่าตัวละคร damage ธาตุน้ำนั่นเองเรามาดูทีละเรื่องก่อนดีกว่านะครับผมเรามาดูเป็นเรื่องของเสา heal Furina นะครับ Furina เนี่ยมันก็จะมีเป็นเสา heal เป็นเสาแบบนี้นะครับผมซึ่งก็จะ heal ให้ตัวละครที่เราเล่นอยู่ในตอนนั้นนะครับอย่างเช่นผมแบบมีมิโกะเลือดโอ้โหไม่ค่อยเต็มเลยนะครับผมก็กดมิโกะขึ้นมาเล่นเนี่ยมันก็จะค่อยๆ heal HP ให้กับมิโกะไปเรื่อยนะครับ skill นี้มันจะค่อนข้างมีปัญหาตรงที่ว่าสมมติว่าแบบตัวละครเรามันตายอยู่อย่างเงี้ยเรากดชุบมันขึ้นมาด้วยการใช้ไข่ใช้อาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเนี่ยก็ต้องหาจังหวะให้ Furina เนี่ยนะครับปักเสา heal ไปก่อนแล้วก็ต้องเล่นตัวละครตัวนั้นไปสักพักหนึ่งนะครับให้มันเติมเลือดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับซึ่งระหว่างที่มันเติมเลือดเนี่ยนะครับเราเนี่ยอาจจะพลาดท่าโดนตัวอื่นตีตายได้นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะ Furina เนี่ยเป็นตัวละครที่สมมติจะเล่น heal นะปักเสา heal คาไว้แล้วก็สลับวนเลยนะครับเล่นตัวนู้นตัวนี้ไปเรื่อยเลยนะครับ นี่ขึ้นปุ๊บลง มันก็จะไม่ได้ทำ damage ธาตุน้ำอะไรให้เรานะ มันจะ heal ให้เราได้แบบอย่างเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ skill heal เสา heal วันนี้เนี่ยนะครับผม heal ตามค่า Max HP ของ Furina นะครับเพราะฉะนั้นก็ Furina เนี่ยดาบ artifact อะไรต่างๆนะครับอย่าลืมหาเป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์มาเล่นด้วยนะครับ เมื่อกี้เป็น skill เสา heal ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูเป็น skill ของซีฟู้ด3ตัวดีกว่านะครับซีฟู้ด3ตัวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับมีเป็น หมึกนะครับผมหมึกแล้วก็เป็น กุ้งนะครับเอ้ยไม่ใช่กุ้งนี่ปูนะครับแล้วก็อันนี้ มาน้ำปะวะน่าจะใช่นะครับอันนี้นะครับมันก็จะแบบตีธาตุน้ำใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเราได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบ combo พวกแบบว่าธาตุอะไรต่างๆที่คู่กับธาตุน้ำเนี่ยเล่นค่อนข้างดีมากๆเลยครับ แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าไอ้3ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างตีได้ค่อนข้างช้ามากๆเลยนะครับผมมันจะไม่ค่อยตีช้าไม่พอนะครับตีแบบไม่ได้วงกว้างด้วยนะครับมันจะค่อนข้างล็อก1ตัวในการตีซะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปตีบอสอะไรเงี้ยที่มันแบบว่ามีตัวเดียวในสนามนะครับเราเนี่ยก็กดไอซีฟู้ด3ตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็แบบให้มันตีธาตุอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยทำ combo ได้แบบชิวๆไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ยโหตัวละครผมเลือดน้อยอีกแล้วนะผมก็กดชาร์จโจมตีครั้งไปปุ๊บให้กลายเป็นเสาฮิวแล้วก็เอาตัวพวกแบบว่าที่เลือดน้อยๆอยู่เนี่ยมายืนแช่ให้ได้ฮิวไปเลยนะครับ แล้วพอแบบฮิวได้สักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะ skill หมดใช่ไหมแล้วก็เอามากด skill ใหม่แล้วก็ซีฟู้ด3ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แปะธาตุแปะอะไรของมันไปนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะว่า off field ไหมผมว่า off field เนี่ยเป็นแบบ กดไว้แล้วก็ไม่ต้องสนใจมันอะเข้าใจปะเข้าใจ feel แบบตัวละครที่กดไว้แล้วแบบ skill เดี๋ยวมันทำงานอะไรของมันให้เองเลยนะครับไม่ต้องไปควบคุม skill หรือว่าอะไร มาดูเป็น skill ulti ของ Furina กันต่อดีกว่านะครับ skill ulti ของ Furina เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับอยู่กลางดงศัตรูไปใช่ไหมกด skill ulti ทีเดียวมันก็จะทำ damage ธาตุน้ำรอบๆตัวตามmax HP ของ Furina ได้เลยนะครับซึ่งอันนี้มันจะค่อนข้างวงกว้างแล้วก็ damage แรงทั่วถึงมากกว่าซีฟู้ดนะครับผมซึ่งก็กดไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถเอาตัวละครตัวอื่นเนี่ยมาตีให้มันทำ combo ธาตุน้ำแบบในวงตรงนั้นเนี่ยได้แทบทุกตัวเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างวงกว้างมากๆเลยเนอะ ก็จะแบบเนี่ยโดนน้ำแข็งไปหมดเลยนะครับ นี่ แล้วหลังจากกด skill ตีเสร็จนะครับเราก็สามารถกดไอ้พวก3ตัวบาทนี้ต่อได้เลยนะครับ นี่ combo รัวๆเลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง จะว่าดีไหมมันเล่นสบายๆเนี่ยมันไม่ได้ต้องตะบี้ตะบันตั้งสมาธิในการกด skill มากนะครับอยากกดอะไรก็กดขึ้นมาเล่นได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเลือดน้อย สลับร่างแล้วก็เอามายืนแช่เลยนะครับ นี่ก็จะได้ฮิวนะครับซึ่งนี่แหละข้อเสียของมันนะก็คือมันไม่ได้ฮิวแบบทุกตัวทีเดียวนะครับเราก็ต้องเอาทีละตัวเนี่ยมายืนแช่ให้มันฮิวเรื่อยๆนั่นเอง และยังไม่พอเท่านั้นนะผม skill หลักของ Furina ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรือว่าเป็นเสาฮิวเนี่ยนะผมก็จะทำให้ Furina เนี่ยสามารถเดินบนน้ำได้โดยที่ไม่ต้องว่ายน้ำเลยนะครับ มันจะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับก็คือตามแต่ skill นะครับผมถ้าเรายังมี skill กดอยู่เนี่ยเราเนี่ยก็สามารถเดินบนน้ำได้แบบเรื่อยๆไปเลย นี่อุ้ยไปตีอะไรแก โอ้ตีแมวน้ำ โอ้นอนเฉยๆน่าสงสารว่ะ ซึ่งก็ด้วยความที่เสาหรือว่าไอ้สามตัวพวกนี้เนี่ยมันระยะเวลามันอยู่นานเกิน cooldown skill นะผมมันทำให้สมมติว่าแบบเสามันยังไม่เสา skill มัน cooldown เสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถกดเสาใหม่ได้ทันทีโดยที่เสาเก่ายังไม่หายทำให้เราเนี่ยเดินทางข้ามน้ำได้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวอื่นปุ๊บเนี่ยก็จะจมทันทีแล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็น Furina ไม่ได้นะครับต้องว่ายขึ้นฝั่งไปก่อนนะครับพอเราว่ายขึ้นฝั่งไปแล้วใช่ไหมเราเนี่ยก็สามารถเดินบนน้ำได้เหมือนเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับผมไหนลองดูหน่อย นี่ใช่ไหมยังอยู่นะครับเราก็เดินบนน้ำไปได้เลยซึ่งก็เป็น skill ที่ค่อนข้างช่วยเรื่องของการเดินทางได้ จะว่าดีไหมก็ดีนะครับดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเรือเลยนะ <laughs> ก็คือเดินบนน้ำไปได้เลยแต่มันก็จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าใคร มีเรือเนี่ยก็นั่งเรือ <laughs> นั่งเรือเหอะนะครับมันเร็วกว่าด้วยแล้วก็ไม่เปลือง skill อะไรขนาดนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอาวุธกันก่อนไหมอาวุธเนี่ยนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นดาบของ น่าจะเป็นประจำตัวของนีลูนะครับซึ่งก็จะเป็นบวก HP ไปเรื่อยเลยนะครับบวก HP ทั้ง stat หลักแล้วก็ stat passive เนี่ยก็บวก HP อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าไอ้ดาบประจำตัวของ Furina เนี่ยนะครับมันจะ น่าจะเป็นไอ้นี่ไหมเดี๋ยวผมดูข้อมูลมันก่อนนะครับมันจะบวกเป็น cri damage นะครับผมซึ่ง มันจะบวกเป็น cri damage ก็จริงนะครับแต่ว่าskill passive ของมันเนี่ยจะมีการบวก HP อะไรซึ่งก็ค่อนข้างสวยนะผมมองว่ามันเป็นดาบที่สวยแล้วก็เหมาะการเล่น Furina อยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครจะมาสุดจริงๆเนี่ยแนะนำนะครับเนี่ยแหละดาบนีรูหรือว่าดาบ4ดาว3ดาวอะไรก็แต่ที่บวกค่า HP เนี่ยก็สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับส่วน flag ก็เหมือนกันเลยนะครับเอาเซตที่บวกค่า HP เยอะๆไปเลยหรือว่าถ้าใครเน้นทำ combo ธาตุเนี่ยก็บวกเป็นไอ ความชำนาญธาตุก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็บวกเป็นความชำนาญธาตุแล้วก็มีบวก damage ธาตุน้ำโบนัสเพิ่มด้วยนะครับซึ่งทุกๆคนเนี่ยก็จัดกันเองก็ได้นะครับแต่ว่าเซตหลักๆที่ผมแนะนำให้เล่นเลยก็คือ Tenacity นั่นเอง ต่อมาเรื่องของ C นะครับอันนี้ก็ตามงบประมาณเลยนะครับผมว่า C อันไหนที่ดีเนี่ยผมว่า C2 เนี่ยดีนะครับแล้วก็ C6 เนี่ยดีเหมือนกันนะครับก็คือมันจะทำให้แบบมันไม่รู้จะอธิบายไงวะแต่มันมีแล้วดีแล้วกันเนอะท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็การอัพ skill เนี่ย เน้นหลักๆเลยนะครับอัพที่ skill หลักไว้ก่อนเพราะว่า skill หลักเนี่ยมันมีอย่าลืมนะมันมีทั้งเสา heal แล้วก็มีทั้งซีฟู้ดด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มันจะอัพไปเรื่อยเลยนะครับสังเกตด้านซ้ายนี้ก็คือมันจะมีแบบอัพเรื่องของการ heal อัพ damage ของ3ตัวนั้นอัพนู่นอัพนี่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเน้นหลักในเรื่องของ skill หลักไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ตามด้วย skill ulti นะครับส่วนการโจมตีปกติเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามันถ้า Furina เนี่ยมันไม่สามารถกดชาร์จโจมตีค้างไว้ได้ไงเพราะว่าการกดชาร์จโจมตีค้างเนี่ยมันทำให้ Furina เนี่ยเปลี่ยนเป็นผมสั้นผมยาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็การโจมตีปกติของ Furina เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นั่นเอง ท่านผู้ชมมีใครมี Furina กันไหมและแบบประสบการณ์การเล่นมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเล่นสนุกหรือเปล่า damage แรงไหม heal ดีหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครกำลังเก็บเพชรอยู่และอยากสุ่ม Furina อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขกับ Furina นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย